สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่แม่มาดูวิธีทำกระเป๋าเดรสตัวนี้กันจ้า ก่อนอื่นนะแม่นะ ขีดชอล์ก1เซนโดยรอบเลยจ้า คนไหนเก่งแล้วไม่ต้องชอล์กนะจ้า อันนี้สำหรับมือใหม่หัดทำเนาะ ก็จะได้รู้ว่าทำตรงไหนถึงตรงไหน ขีบด้วยแม่ ไม่ขีบไม่ได้นะ มันล้างไอ้ตรงสามมุมมันน่ะสำคัญนะแม่นะ ขีบมันเข้าไปจ้า ให้แน่ใจว่าจะไม่ขีบขาดนะคะ <laughs> ถ้าขีบขาดงานเข้านะแม่นะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะมาเก็บด้านข้างจ้า อย่าลืมเย็บทับฝั่งกระเป๋าด้วยนะแม่นะ ทีนี้เรามาประกบด้านข้างจ้า ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ดึงให้ตึงมือนะ เอาให้แน่ใจว่าผ้าชิ้นบนกับผ้าชิ้นล่างเสมอกันนะแม่นะ ก็เป็นการเสร็จนะคะ เรามาต่อด้วยการพับเก็บด้านบนกับพับเก็บด้านล่างค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นจ้ะ วิธีทำกระเป๋าซ่อนตัวนี้เนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะแม่นะวิดีโอนี้นะ ถ้ายังไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์จ้า